คดีครับโคดีโชคดีคดีรับโชคดีโชคดีโชคดีครับแรวโชคดีครับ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 ลวงยศจัไว้จัไว้ลวงยศจัไว้จัไว้โอเคโอเคโอเคโชคดีใจโชคดีโชคดีโชคดีดีไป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 นี่นี่ดีวัดีดดอ่ะ ยงยศยงยศดูด uhm, ูด uhm, ูร <brasile rees> ักทุกคนนะครับเจอการเมื่อชาต้องการนะครับความเกียดด้วยนะคะครับขอบคุณมากครับแต่เธอไม่เกียดเธอเราไม่ใช่หรอโอเคโอเคขอบใจมากเราชื่อตัวเก๋ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับได้แล้วเราเลงตับเปนไดครับได้แล้วก็ได้แล้วลูกกี่ลูกเราเจอกันอีกเราเจอกันแล้วเจอกันแล้วเจอกัน พร้อครับร้อยหแมีอาร้อยหครับแล้วเจอนครับโชคดีครับโชคดีครับดีครับโอศูนย์คุณอะรัเอด้วยครับมาครับมาครับ อาร์ตูดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอเจอตกล้องหน่อยครับีครับพี่พิพกพถ่ายถ่ล้่ครับอีโีโไอี่ยงร้่อืยอะเอ See you in light บังดีเนให้กบังกอนยกอนยกอนยกอนอยเฮ้ยดีครับด

ระวังอายไลเนอร์นะครับระวังจะเป็นแม่มดเกียน์ยองเหออ